โครงการ 72 ล้านต้น พลิกฟื้นผืนป่าเฉลิมพระเกียรติ
สภาพภูมิอากาศที่เปลี่ยนแปลงไปจากเดิมหรือภาวะโลกร้อนที่เกิดขึ้นในปัจจุบันส่งผลกระทบไปทั่วโลกเห็นได้จากภัยพิบัติทางธรรมชาติที่เกิดขึ้นในภูมิภาคต่างๆที่นับวันจะทวีความรุนแรงขึ้น สภาพอากาศที่แปรปรวนอย่างสุดขั้วส่งผลกระทบต่อการดำรงชีวิตของผู้คนและการประกอบอาชีพโดยเฉพาะด้านการเกษตร พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงตระหนักถึงปัญหาดังกล่าวจึงทรงตั้งพระราชปณิธานในการสืบสานรักษาและต่อยอดโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริของสมเด็จพระบรมชนกนาถและสมเด็จพระบรมราชชนนีในการดูแลรักษาทรัพยากรธรรมชาติของประเทศทั้งดินน้ำและป่าไม้ ในปี 2543 เมื่อครั้งตามเสด็จสมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวงไปทรงงานที่จังหวัดยโสธรได้พระราชทานพระราชดำริให้พัฒนาและปรับปรุงพื้นที่หนองอึ่งที่บ้านคำน้ำสร้างตำบลค้อเหนือรวมถึงฟื้นฟูสภาพป่าโดยรอบพื้นที่กว่า 3,000 ไร่ให้ราษฎรเข้ามามีส่วนร่วม ด้วยความร่วมมือร่วมใจของทุกฝ่ายสภาพป่าที่เสื่อมโทรมจึงกลับคืนความอุดมสมบูรณ์ได้ดังเดิม ทุกวันนี้ราษฎรได้ใช้ประโยชน์เป็นแหล่งอาหารและต่อยอดสร้างรายได้จากการขายผลผลิตจากป่าทั้งเห็ดและพืชอาหารนานาชนิดได้ตลอดทั้งปีนับเป็นแบบอย่างแนวทางแก้ไขปัญหาที่ยั่งยืนโดยแท้ เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 รัฐบาลจึงจัดโครงการ 72 ล้านต้นพลิกฟื้นผืนป่าเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวขึ้นโดยเชิญชวนหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนและประชาชนทั่วประเทศร่วมกันปลูกป่าและบำรุงรักษาต้นไม้ 72 ล้านต้นเพื่อคืนความอุดมสมบูรณ์ให้กับธรรมชาติคืนอากาศสะอาดให้กับประชาชนลดภาวะโลกร้อนถวายเป็นพระราชกุศลโดยกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจะจัดหาพื้นที่ในการปลูกรวมทั้งจัดหาพันธุ์กล้าไม้แจกจ่ายให้แก่หน่วยงานและประชาชนตามความเหมาะสมของแต่ละพื้นที่ นอกจากนี้ประชาชนยังสามารถนำกล้าไม้ไปปลูกในพื้นที่ของตนเองเพื่อเป็นทรัพย์สินที่มีมูลค่าในอนาคตโดยติดต่อขอรับพันธุ์กล้าไม้ได้ที่สำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดศาลากลางจังหวัดหรือที่ศูนย์เพาะชำกล้าไม้จังหวัดทุกจังหวัดตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป